สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ ราคา 50 80อุ้ยขอโทษค่ะ 50 50 80 แล้วก็ มีแค่นั้นแหละ 50 80 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพวก 50 กันก่อนเนาะ นี่นะคะ เป็นพวก 50 นะ พวก 80 จะอยู่ตรงนี้นะคะ มาดู 50 ชิ้นแรก ชิ้นนี้นะคะ เป็นของตั้งแต่ล็อต ที่แล้วแล้วนะคะ ดูความสโลว์กัน ล็อตนี้นะคะ แล้วแพ็กเกจมันยับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแพ็กเกจให้ เป็นออนเซน แยมโลนะคะ นี่ จาก 70 นะ นี่ จากราคา 70 นะคะ ลดเหลือราคา ตอนนี้นะคะ เหลือ 50 นะ สโลว์มากนะคะ ก็สโลว์อยู่นิดนึง ต่อมานะกล้วยนะคะ กล้วยตัวนี้นะ หมดไปแล้ว 1 ตัว เพิ่งจะมารีวิวนะคะ นุ่มนะ สวยมาก กล้วยตัวนี้นะ นุ่มมากอะ ราคา 50 นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ คัพเค้ก อุ้ย คัพเค้กนะ นี่ มีเป็นตรงนี้นะ เป็นสีน้ำตาล อันนี้อันเก่า ล็อตเก่า นี่สีชมพู สวยมาก เหมือนจริงมากอะ สีชมพู สี ม่วง นุ่มมาก แล้วก็เป็นสีเขียวนะ สีเขียวสวยที่สุดเราว่านะ แล้วก็จะมีเป็น สีฟ้านะคะ มีสีฟ้าด้วยนะ แต่สีฟ้าตัวนี้ ไม่มีแพ็กเกจใส่ เดี๋ยวเราจะหาแพ็กเกจให้นะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูให้ มันเป็นประมาณนี้นะคะ สีฟ้า บีบกันเนาะ แค่นี้พอ เดี๋ยวจะมีตำหนิ ชิ้นละ 50 บาทเท่านั้นนะ ต่อมานะคะ เป็น พวก วาฟเฟิลแล้วกัน วาฟเฟิลตัวนี้นะคะ ราคา 50 นะคะ 40 นี่ไม่ใช่นะ ผิดนะคะ 40 นี่เราเขียนผิด ราคา 50 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันมีหน้าไหนบ้าง มีเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูหน้านี้ นุ่มสโลนะคะ นี่แล้วก็หน้านี้นะคะ50แล้วก็มีเป็นสีฟ้า สีฟ้ามีเป็นหน้านี้ แล้วก็หน้านี้ค่ะ แล้วก็สีชมพูเข้ม ก็สีน้ำตาล มีหน้านี้ ก็หน้านี้ ตอนนี้เหลือกี่ชิ้นเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 เหลือ7ชิ้นนะคะ วาฟเฟิลนะคะ เหลือ7ชิ้นเท่านั้นนะ ต่อมานะคะเป็นนี่ โบ พวก Hello Kitty โบของ Hello Kitty หรือเปล่า เหลือกี่ชิ้น 7 ชิ้นเหมือนกันนะ มีเป็นสีเขียว 1 สีชมพูเข้ม 1 สีน้ำตาล 1 สีเหลืองมา 3 ก็สีชมพูอ่อนมา 1 นะคะ ราคา 50 บาทเท่านั้นนะคะ เห็นร้านอื่นขาย100นะ ต่อมานะคะเป็น กล้วยนะ เป็นกล้วยเด้ง กล้วยเด้งราคา 80 ต่อมาเป็น พวกยืดๆนะคะ พวกยืดแล้วก็พวกไส้ไหล เหลือกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 7 อันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบไส้ไหลก่อนนี่ ไส้ไหลราคา 50 นะคะ มองไม่ค่อยชัดนะ ราคา 50 แล้วก็มีเป็น โมจินะคะ โมจิมี 2 อันนะคะ สีเหลืองกับสีชาเขียว ราคา 50 บาท โมจิยืด แล้วก็มีเป็นโมจิยืดที่มีกุเดทามะนอนอยู่ข้างบนนะคะ ราคา 50 บาทเท่ากัน แล้วก็มีเป็นนี่ ข้าวเกรียบ ย่างยืดนะ มีเป็นที่จริงมี 3 สี ตอนนี้เหลือแค่ 2 สี มีเป็นสีชมพู 1 แล้วก็สีช็อกโกแลต 2 นะคะ ราคา 50 บาท ต่อมามาดูพวก 80 กันดีกว่าค่ะ พวก 80 ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มาดูอย่างชิ้นแรกกันดีกว่าค่ะ ชิ้นแรกเป็น กล้วยเด้งค่ะ มีเหลือโบดำอย่างเดียวนะคะ ราคา 80 ค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะราคา100เหลือ 80 ค่ะ เป็นโพสนะคะ โพสแมวนะคะ จะราคา100เหลือ 80 บาท นุ่มสโลนะคะ แผ่นใหญ่นะคะ ต่อมานะคะเป็น bun อีโมจิจัมโบ้ค่ะ bun อีโมจิจัมโบ้ค่ะ นี่ นุ่มมากๆเลยนะคะ ราคา 80 บาท จัมโบ้มากค่ะ ต่อมานะคะเป็น จัมโบ้แพนด้า bun ค่ะ มีเป็น โบชมพูจะ slow มาก หน้า ธรรมดาก็จะ slow มากเหมือนกันค่ะ ราคา 80 บาท ต่อมาเป็น นี่เลยนะคะ เป็น โดนัท Hello Kitty จัมโบ้ค่ะ มีเป็นไซส์ medium ด้วยจากคลิปที่แล้วนะ นี่นะคะ นุ่มมาก นุ่ม slow นะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นเลย อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย จะมีอยู่ ชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ก็คือชิ้นนี้ที่มันแข็งกว่าชิ้นอื่นๆเลย แข็งมาก ราคา 80 บาท ราคาถูกมากอะแล้วมันชิ้นใหญ่อะ น้ำมีแต่สีเขียวนะ มันไม่มีสีอื่นแล้วนะคะ แล้วก็จะมาชี้แจง อีกอย่างหนึ่งเรามีเป็น เซตทำสลามขาย ด้วยนะคะ นี่นะ เป็นเซต ทำสลาม นี่ มีหลายสีหลายอะไรเลยนะคะ นี่นะที่เราบอกไปนะคะ เซตละ 30 บาทเท่านั้นนะนี่ อันนี้นะคะจะเป็นเซตที่เราจะไปขายที่ตลาดนะคะ แล้วก็ นี่อันนี้นะ เป็นอันที่เราจะ ทำ ลงคลิปให้ดูนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็ทัก แชทมาได้เลยนะคะ เฟซนะคะ ปุยฝ้ายหลังสวน เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ด้านล่างนะคะ โอเคเนาะ ราคาที่ 30 บาท ราคาถูกมากๆค่ะ แล้วก็พวกนี้สกุชชี่พวกนี้นะคะ ช่วยซื้อกันหน่อยนะจ๊ะ เหลือนิดเดียวแล้วนะ เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน เพราะเราขายถูกมากจริงๆ เห็นร้านอื่นนะอย่างเช่นกล้วยเด้งเงี้ยขาย 90 เนี่ย พวกจัมโบ้อะไรพวกเนี้ยขาย100นะนี้150นะ ที่เราเห็นนะ150 อันนี้100นั้นยำโลช็อปอะนะ แล้วก็ อันนี้ แต่เราว่าร้านแยมโลช็อปก็ขายถูกมากๆเลยนะคะ ขายถูกจริงๆ ก็ แนะนำร้านนั้นเหมือนกันนะ เพราะร้านนั้นของเยอะจริงๆ ทั้งของแท้แล้วก็ของไม่แท้ด้วย นะคะ นี่ก็พวกนี้นะ ที่เหลือเราจะมารีวิวเป็นตรงนู้น นี่ตะกร้านี้ตะกร้าสุดท้ายที่เราจะรีวิวเป็นตะกร้าพวกยืดๆพวกนั้นนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย